โอ้โห
จะให้รางวัลที่หนึ่งใครนอนี่เนาะปูน
835 ครับ
อาจารย์บอกไม่เคยเห็นแต่ว่าเพิ่งเห็นวันนี้
จังหวัดชิง
ตามจริงพระอาจารย์พาดูก็ไม่เห็น
ไม่เคยเห็น
วันนี้เห็นชัดเจนเลย30ก็ชัดเจน
30กับ385เฮ้ย 835อันนี้ก็97
ข้างโน้นก็97 แปลกวันนี้แปลก
แปลกมาก
ปู่ให้เลขว่าวันนี้
ปู่ให้บ่มารู้ว่า
หลวงพ่อ
พระญาติโยมมาก็ไม่เคยเห็นนะก็แปลก
เอส รู้ว่าเอดมินหาแต่เลข
หลวงพ่อยัง
แต่หลวงปู่ให้ไปเลยไม่ต้องหายาก
คุณโยมก็จะลืมเด้อ เสี่ยงโชคดู เล็กๆน้อยๆนี่แหละ
คุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้เดินทางมาที่ วัดบ้านขยูงครับ วัดบ้านขยูง วัดที่หลวงปู่สวงเคยอยู่นะครับก็ขอ พา FC มาชมบรรยากาศ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ องค์ยืนและก็องค์ นอนของท่านนะครับชัดๆทุกคน ทุกวันไม่เห็นเลยบอก โอ้โห
จะให้รางวัลที่หนึ่งใครนอนี่เนาะปูน
835 ครับ
อาจารย์บอกไม่เคยเห็นแต่ว่าเพิ่งเห็นวันนี้
จังหวัดชิง
ตามจริงพระอาจารย์พาดูก็ไม่เห็น
ไม่เคยเห็น
วันนี้เห็นชัดเจนเลย30ก็ชัดเจน
30กับ385เฮ้ย 835อันนี้ก็97
ข้างโน้นก็97 แปลกวันนี้แปลก
แปลกมาก
ปู่ให้เลขว่าวันนี้
ปู่ให้บ่มารู้ว่า
หลวงพ่อ
พระญาติโยมมาก็ไม่เคยเห็นนะก็แปลก
เอส รู้ว่าเอดมินหาแต่เลข
หลวงพ่อยัง
แต่หลวงปู่ให้ไปเลยไม่ต้องหายาก
คุณโยมก็จะลืมเด้อ เสี่ยงโชคดู เล็กๆน้อยๆนี่แหละ
30กับ
พระอาจารย์ก็พาญาติโยมคุณดูก็ไม่เห็นแ
835ครับ
ไม่เคยเห็น
ต่วันนี้เห็นชัดเจนเลย
โอ้โห
แต่35
ขนลุกครับ
835
ที่แรกเลขมันก็ไม่เห็นนะ97
ขนลุก ครับขนลุก
97ก็ไม่เคยเห็น
ไม่เคย
โอ้โห
วันนี้แปลก
แปลกเนาะ
ขนลุก
อาจารย์ว่าไม่เคยเห็นเลขเลย โดยเฉพาะ ตัวนี้ด้วยเนาะโอ้ ไม่ใช่10อาจารย์นี่
ไหน
เลขอะไรนะ
สีแดงนี่บ่
ครับ
สีแดง
ดูดีๆเลขตัวไหนมันเป็นเลข5หรือเลข6
10
เลข6เลข6
ไม่ใช่เลข1ไทยเลข 10
6 กับ9อ่ะ
อ่ะเอาดู FC ดูเอาเด้อนะ
6 กับ9ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
วันนี้ดูแล้วพิลึกมากจะมีแต่เลขเลยตามจริงไม่เคยเห็น
6996
โดยเฉพาะ835นี่
ฝั่งนั้นก็09
ใช่
ตัวเล็ก 09
ถ้าดูก็เหมือน60เนาะ
ครับ
90นี่
ก็060
จ้ะ6กับ9ตัวเดียวกัน
ก็ตัวเดียวกัน
ครับอ่ะไปต่ออย่าจอเลขหลายเดี๋ยว
อย่าจอย
FC นี่มีผลิตภัณฑ์หลวงปู่เท่านั้นเลยเนี่ย
นี่มันผลิตภัณฑ์ของหลวงปู่หมด
ครับหมดเลย
ญาติโยมมาถวายแกก็เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้
ที่นี่มี จัดว่าเยอะนะที่นี่นะอาจารย์
จ้ะ มีทุกอย่าง
ผลิตภัณฑ์หลวงปู่เยอะมาก
ผลิตภัณฑ์หลวงปู่มากกว่านี้
นะครับอ่ะ
นี่ฟันหลวงปู่ก็มีด้วยนี่ฟันหลวงปู่ ฟันหลวงปู่มีเล่มหนึ่ง
อะไรครับผม
ฟันหลวงปู่
ฟันหลวงปู่
มีฟันหลวงปู่
อ๋อ
มีฟันด้วย
มีฟันหลวงปู่ด้วย
เหลือเล่มเดียว
นี่ครับ ฟันหลวงปู่ มีเล่มเดียว
จ้ะ
โอ้
พากันเก็บรักษาไว้คุณญาติคุณโยมมาดู
ถ้าที่อื่ นบอกว่าฟันหลวงปู่จะให้บูชาไม่ต้องเชื่อเลยสิไม่
ไม่ต้องเชื่อ ไม่มี
มีในโลกนี้ยากมาก
มีฟันอันเดียวนี่แหละ
ครับ
ที่อยู่ตรงนี้เก็บไว้รักษาเพราะหลวงปู่ก็ไม่มีฟันเยอะ
ครับใช่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเส้น
ถ้าใครให้บูชาก็อย่าไปเชื่อ
ครับจะว่าจะเส้นผมอะไรจะไม่มีนะครับหลวงปู่ไม่มียากมากนะครับทุกคนไม่ บอก FC ทุกคนทุกท่านโดนหลอกทั้งนั้นนะครับ
ใช่
ฟันหลวงปู่อะไรหลวงปู่นะครับถ้าจริงๆแล้วยาก
นี่คือพระประธานตรงนี้ก็คือตั้งแต่ตั้งวัด ญาติโยมมาถวายพระประธานรุ่นเก่า
พระประธานรุ่นเก่า
จ้ะรุ่นแรกของวัดพยุง
ของวัดพยุงนะ
จ้ะ
รุ่นแรกองค์แรก
อยู่ตรงนี้ตลอด ไม่ได้ย้ายไปไหน
อยู่บน อยู่
พระประธานตรงนี้
ครับ
นั่นก็ ถึงที่พึ่งหลวงปู่
อ่ะ
คุณญาติคุณโยมต้องการจะมาขอ
กี่ปืน พระอาจารย์แนะนำตรงนี้คือที่ไฟไหม้เนี่ย
หมอที่ไฟไหม้นี่ตรงนี้จากตรงนี้
ครับ ไหนครับ
ตรงนี้บริเวณนี้แหละที่หลวงปู่แกก่อไฟ ไม่แบบว่าไม่มีดินแกจะมาก่อสุมเลยญาติโยมเห็นก็มาดับ
ครับ
ก็เลยเอาไม้มาตีใหม่แล้วก็เอาดินมาใส่ให้แกจุด
ครับ
เอาดินมาวางอย่างนี้นี่ลงข้างบน
ไม่ใช่ตรงนี้อาจารย์ ที่
ไม่ใช่
อันใหม่เห็นไปอันใหม่นั่นตัวนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ที่เปะไม่ใช่ตัวนี้บอสที่ไฟไหม้
ตรงนี้ตรงนี้เอาดูผิดตรงนี้ตรงนี้
เออใช่ รู้สึกว่าเคยมาครั้งหนึ่งนะ
ตรงนี้แหละ
เห็นไม้ใหม่นะ
นี่เอาไม้มาปะ
ครับแต่ก่อนจะเป็นรูไฟไหม้อยู่เลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
คือลง
นี่แหละแกจะก่อไฟตรงนี้หลวงปู่ขาดไฟไม่ได้
ครับ
แกอยู่ร้อนหรือหนาวแกจะ สุมไฟตลอด
อยู่กับไฟตลอด
อยู่กับไฟตลอด
ใช่ หลวงปู่นี่แกชอบ
อยู่ บนศาลาก็ยัง
อยู่บนศาลาก็มาสุมอยู่ตรงนี้แหละก็ไม่รู้
มาจุดข้างบนเลย
จ้ะญาติโยมเห็นมันไหม้ควันหมดเลย
อืม
ญาติโยมก็วิ่งมาดับเขาก็เอาดินมาใส่ จุดให้แก
แต่แกก็ดับได้ไม่เป็นไรเนาะหลวงปู่อยู่
ดับได้ไฟลุกข้างในก็ดับได้
ครับเนี่ย
นี่คือที่ขอหลวงปู่ เราจะมาขอ ขายที่ดินขายที่ดินไม่ได้ ก็ฝากโฉนดไว้นี่คุณญาติคุณโยมก็มาฝากไว้หลายท่านเหลือเกิน
โอ้นี่ก็ FC มาขอเยอะตัวนี่
นี่มีแต่โฉนดก็มาขอไว้
อ๋อเลยคือโฉนด
จ้ะ
โฉนด
ที่ดินขายไม่ได้หรือยังไงก็ นี่แหละญาติโยมเขามาฝากไว้เต็มเลยนี่ เป็นร้อยๆหนึ่งคน
เกือบเป็นร้อยเล่มเลยนะ
จากนี่แหละเชื่อศรัทธา
ว่าให้หลวงปู่เหยียบให้เลยบ่เนี่ย
เวลา
ให้หลวงปู่เหยียบให้เลย
จ้าเหยียบปูเลย
อันนี้อะไรอาจารย์
เวลานี่คือจระเข้เวลาจะมาขอก็อุ้มจระเข้ขึ้นแล้วก็กระซิบบอกหลวงปู่
เค อ้าว
ปู่เอ้ยกระซิบ
กระซิบบอกหลวงปู่
จ้ากระซิบบอกแก
พระอาจารย์กระซิบบอกว่าหลวงปู่ช่วยช่องดังๆหน่อยขุมทรัพย์พญานาคเนี่ยกระซิบบอกหลวงปู่ให้หน่อย
อ้าว
กระซิบ
ช่วยให้ดังๆนะปู่เด้อให้ช่องนี้ดังๆแล้วก็วัดเราดังๆให้ญาติโยมดูเป็นล้านๆวิว
ช่อง นารินทร์พารวยด้วยครับ
ขอให้แกดังๆนะหลวงปู่เด้อ ช่วยลูกหลาน
นารินทร์พารวยด้วยครับ
ช่วยวัดช่วยวาเรา
ขุมทรัพย์พญานาคนรินทร์พารวยด้วย
รับเลย เธอ
หลวงปู่เหมือนมากเลย
หุ่นขี้ผึ้ง
เหมือนครับ
หุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ นะครับอ่ะ
นี่คือดาบกายสิทธิ์
ดาบกายสิทธิ์
ดาบกายสิทธิ์
ใหญ่มาก
ของหลวงปู่ใหญ่มาก
ดาบโบราณ
ดาบโบราณใช้
เป็นวัฒนธรรมของโบราณ
แล้วก็จะมีรูปภาพหลวงปู่ที่ สมัยเก่าตอนนะครับที่ถ่ายทำ นะครับเป็นของแท้ดั้งเดิมนะครับ
ทรงผมเหมือนผมจริงเลยนะ
ก็รูปร่างเขาปั้นให้เหมือนจริงๆแปลยังไงก็อย่างนั้นเลย
เหมือนจริงๆเลยนะเหมือนมาก
ครับ หลวงปู่สวงนี่เหมือนจริงๆครับท่านผู้ชม
นี่แหละคือปู่สวงเทวดาเดินดิน
เทวดาเดินดินครับ วันนี้
ผู้
มาอยู่วัด
มีแต่ให้
พยุงครับ หลวงปู่มีแต่ให้
ผู้มีแต่ให้ให้แล้วไม่หวังสิ่งตอบแทน
ขอเด้อช่องนี้ขอ YouTube นารินทร์พารวยขอให้ปังๆแบบจาก
ครับ สาเด้อหลวงปู่ ขุมทรัพย์พญานาคไปดังๆเป็นล้านคนหนึ่ง
เป็นล้าน เดินทางไป
อ่ะ พระอาจารย์เนี่ยพาไปดูด้านโน้นอีกครับ เราเดินดูสด เดินดูด้วยกันนะครับสาธุด้วยกันนะครับ
ตรงนี้ก็ เสาเปหลวงปู่ นี่ปู่แกจะผูกเปนอนตรงนี้
เปลหลวงปู่
นี่คือเสาเปของแก
อันนี้คืออะไรเขาเขียนอะไรนะโอ้
นี่เสาเป
นะครับอ่ะ
เสา หลวงปู่สวง
ครับถูกต้องครับ
เสาเปหลวงปู่สวง แกจะมาพักผ่อนตรงนี้แหละ
เรื่อง
ถามว่าทำไมหลวงปู่แกถึงทำให้เปขาด
เป็นเปล
เปลหลวงปู่
ตอนนี้ก็
จนขาดเลยใช่ไหม
มีคุณเอ๋ที่แปลนี้ได้อาตมายังไม่เรียนรู้ก็ไม่แปลไม่ได้เนาะ
ครับผม
ทำไมต้องเปขาดก็ยังไม่ได้ศึกษา
ก็ไม่เป็นไรครับ
หลายๆอย่างอยู่เพิ่งมารดน้ำมนต์
ก็เอาแค่ พระอาจารย์เพิ่งมา
จ้า
ออกมาก็เจอกันกับ
<laughs>
ทีมงานเราเลย
ก็เลยบอกว่า
แสดงว่าบุญสัมพันธ์กันนะพระอาจารย์
ถ้าอยากรู้จริงต้องถามคุณเอ๋เพราะเขาเก่ง
ครับ
ครับ
เขาสามารถคุยให้ญาติโยมฟังได้สะดวกสบายพระอาจารย์ก็
พี่เอก
นี่แต่
เวลาญาติโยมมาเที่ยวก็ไม่ได้ขึ้นมาหรอกคอยรดน้ำมนต์อย่างเดียว
เพิ่งครั้งนี้คือมาครั้งแรกเหมือนกัน
ครับ
จ้า
อ๋อ
ขึ้นมาหลายครั้งอยู่แต่ว่าก็แนะนำตามก็เดินตามคุณเอ๋เนี่ยคุณเอ๋แนะนำก็จำไว้ว่าองค์ไหนให้ขออะไร
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ขึ้นบ่อย
ครับ
ก็มีคนรู้อยู่แต่ว่าพระอาจารย์ก็พอเดาได้ ก็พอดูได้เนาะ
ตรงนี้หลวงปู่ทำอะไรสักอย่าง
ตรงนี้
ตรงนี้ก็คือเกี่ยวข้าว
ดำนา
เกี่ยว
แก
เกี่ยวข้าวดำนา
ข้าว
ใบตึกเกีย
ใบตึกเจีย
ข้าวน้ำดี
ข้าวน้ำดินไทย
คือเกี่ยวข้าวตอนนั้น
เกี่ยวข้าวแกจะมาเฝ้าตรงไรตรงนาแก ปู่เป็นคนที่ เห็น ข้าวแล้วแกจะมานั่งเกี่ยวแกจะชอบดำนาปลูกข้าว
นะครับหลวงปู่จะชอบนี่นะไม่อดไม่อยากนะหลวงปู่
ไม่อดไม่อยาก
ข้าวน้ำดี
ข้าวน้ำดีใบตึกเกีย
ใบตึกเจีย
บายตึกเกีย
นั่นแหละถึงมีสายาขึ้นมา
ครับ
หลวงปู่แกจะบอกว่าใบตึกเกีย
บายตึกเกีย
ข้าวน้ำดี
ข้าวน้ำดี
แล้วก็ออยเจียนสรูน
โอยเตียน
ออยเจียน
ให้ทานแล้ว
สรูล
สรูนเจียนสรูน
รวย ขอให้ทานแล้วมีความสุข
ครับ
ออยเจียนเมียนบ้านก็
โอย
ออยเจียน
ให้ทานแล้วรวย
ออยเจียนเมียนบาน
แล้วคาถาหลวงปู่จะมีคาถาอะไรบ้างพระอาจารย์ที่สวดมันมีคาถาที่พระอาจารย์จำได้มีคาถาอะไรบ้างหลวงปู่
ก็มีวิหารีอากูอากู
วิหารีอากูกูคือ
อารีอากูอากู
วิหารี
คำแปลนี้ก็ยังแปลไม่ได้แต่ว่าได้ยินแกผู้สวดอยู่ พระอาจารย์ก็เลยจำได้ได้ยินพระอาจารย์หลายๆองค์มาสวด
อ๋อ
พระอาจารย์แกมา
ครับ กระตุยทุกกระตุยเตียนเนาะอาจารย์แล้วกระตุยมา
ตุยทมตุยจีน
ตุยมามาอากูอากูอ่ะ
อากูอากู
วิหารอากูอากู
กูเกียเกีย
เป็นคาถาหลวงปู่เนาะทุกคนก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ
หลวงปู่ จ้า ตอนนี้ก็เพิ่งเข้ามาศึกษาก็ยังไม่ได้
บายติดเกียร์บายติดเกียร์
ครับบายตะเกียครับอาจารย์เราดูด้านโน้นนะครับมี
ก็มีแต่พิพิธภัณฑ์หลวงปู่
ครับอ่ะตรงนี้ก็ไปดู
ก็จะเป็นลายมือของหลวงปู่ หลวงปู่แกจะชอบเขียนแต่ลายมือของแกแหละ
มีรอยเขียนที่นี่จะมี
จ้า
รอยขีดเขียนหลวงปู่เยอะนะครับ
จ้า
เก็บไว้นะครับ
เก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์คือญาติโยมขึ้นมาดู
เห็นพระอาจารย์อดิศักดิ์ท่านจะพากันแปลรอยขีดหลวงปู่ว่าแปลได้หรือยังไม่รู้นี่
แต่ ก็แปลได้แล้วบางส่วน
บางส่วนแปลได้แล้วนะครับที่นี่จะมีการแปลภาษาเขียนหลวงปู่สวง
จ้า
อย่างเช่นหลวงปู่เขียนว่ายังไงก็จะแปลว่าได้นะครับ
เขาก็จะไปแต่งมีพระมหาแกเคยแต่งให้
นี่จะเป็นสมุดคำแปล
แต่ว่าแกก็แต่งออกมาเป็นหนังสือแล้วทุกวัน
สมุดคำแปล
นี่เป็นคำแปลบ่อาจารย์นี่
ไหน
คำแปลของหลวงปู่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ
สวง
นะครับต้องถาม
เป็นหน้าปกเป็นหน้าปก
นะปกอ๋อต้องไปถาม เดี๋ยววันไหนได้มาเจอพี่เอเนาะ
พี่เอแกก็แปลได้
แกไปได้แล้วนะครับเดี๋ยวให้
สามารถแกแปลภาษาเขมรแกแปลได้
แปลเป็นภาษา
ครับ ให้
ภาษาขอมเขาเรียกภาษาขอม
แกเดินแปลให้ FC ได้ชม
แกเก่งคุณเอเนี่ยสุดยอด
ครับ
แกสามารถแนะนำแขกได้ดี แกมีพรสวรรค์ในด้านท่องเที่ยวแกก็ยังไปเรียนอยู่ เรียนยังไม่จบ
โอเรียน ยังเรียนอยู่เนาะอาจารย์
จ้า
อันนี้คืออะไรอาจารย์ตอนนี้คือโต๊ะ
ตรงนี้ก็เวลาคุณญาติคุณโยมมาต้องการลงชื่อที่อยู่นามสกุล
ทำงาน
บันทึกไว้ว่าเราได้มาแล้ว ก็บันทึกไว้ให้หลวงปู่รับรู้ ว่า สมมติ พระอาจารย์มาเนาะวันที่เท่าไหร่ ก็เขียนตรงนี้วันที่แล้วก็ชื่อนามสกุลที่อยู่หมู่บ้านอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไร
ครับ
แค่นี้
เขียนปัก
จะได้ระลึกแล้วก็จะเอาไปลงคอมไว้
อ๋อ
ว่าคุณญาติคุณโยมท่านไหนมามั่ง
ครับ ลงชื่อมาแล้วลงชื่อลงนาม
นี่ตรงนี้ก็คือการบริจาคทำบุญค่าน้ำค่าไฟ
ตัวนี้ FC มาก็ยังมาทำบุญค่าน้ำค่าไฟก็มาได้นะครับทุกคน ตัวนี้
ใคร
ใครอยาก
ก็เป็น
มาทำบุญ
ใครอยาก
10 บาท 20บาทก็กำลังศรัทธา
ค่าน้ำค่าไฟ
พี่น้องชาวกัมพูชาเราก็มาเยอะนี่
ตาม มาเยอะไหมอาจารย์
จ้ะ ส่วนมากจะเป็นพี่น้องชาวกัมพูชาแถวพนมปิงแถวอลองเวง
ลงเวง
แถว พัตตะบองก็มาเยอะ
ผู้บริจาค
เขามารักษาตัวอยู่บนมาโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์เวลาพักกลับเขาก็แวะ เขาให้ความสำคัญกับหลวงปู่ดี
ครับ ตรงนี้คือเป็นอาจารย์เล่าให้ฟังเขามาปุ๊บเขาจะต้องจุดเทียนชัยดับเทียนชัยตัวนี้ใช่ไหมอาจารย์
จ้าตรงนี้คือเทียนชัย
อันนี้เป็น
เมื่อก่อนใครขึ้นมาแล้วเป็นขึ้นมาจะจุดเทียนชัยก่อน
มาที่นี่จะลึกลับนิดหนึ่งทุกคนอาจจะแปลกๆนิดหนึ่งเอ๊ะ บางทีใครมาแล้วอาจจะทำไม่ถูกเลยว่าทำไม ต้องมีประเพณีแบบนี้บ้างเพราะว่า มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น ปริศนาธรรมทั้งนั้นเลย
ปริศนาธรรมของหลวงปู่
ครับการมาแบบ ต้องมาด้วยใจนะครับ ถึงจะทำได้อย่างเช่น จุดธูปจุดเทียนชัยอย่างนี้นะอาจารย์
เทียนชัยนี่ก็หมายถึงว่าเราต้อง จุดแล้วจะต้องชัยชนะเนาะเทียนชัย
ครับ
อืม
คือว่ามันจะต้องเป็นเบิกฤกษ์ในการขึ้นมาจะทำพิธีอะไรต่างๆต้องมีเทียนชัย
อืม
นั่นแหละเราก็ต้องมาจุดก่อนแต่ปัจจุบันนี้ไม่ให้จุดแล้วเพราะว่ามันเคยไหม้
โอ้เคยไหมอ๋อ
ลืมดับ
ลืมดับ
ก็เลยไม่ให้จุดกันทุกวัน
โอ้ตอนนี้คือมันให้จุดแล้ว
จ้ะเมื่อก่อนจุดอยู่
อ๋อ
เมื่อก่อนเพราะว่าลืมดับมันก็ไหม้
ครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรก็แต่เคยมาจุดอยู่แต่ตอนนั้นนะครับก็เลยจำได้
จ้ะ
อืม
ถ้าจุดแล้วดับเลยได้อยู่
ดูอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เห็นตั้งแต่อะไรนะ
ไหน97
97นี่ครับ
เอ้า ยังอยู่บ่
ยังอยู่หรือว่า
นี่ยัง
นึกว่าหายแต่หายนี่โอ้โห
หายแล้ว
97
หายแล้วเหลือเชื่อเลย
อืม
อ๋อยังอยู่ยังอยู่
97 97ยังอยู่อะอะไรอีกอาจารย์
เดี๋ยว นี่385 835
นะครับ
8 835กับ30
30ชัดเจนเลย จะเป็นเลข 8 ก็ได้เลข3มันเนาะ
35กับ 3
หลวงปู่แกก็เขียนลายมืออย่างนี้เอง ไม่มีใครเขียนเหมือนแกเลย
อืม
แต่เขียนเลขไทยชัดมาก ถ้าเป็นโชคเป็นลาภจริงๆก็ขอให้ แอดมินจง ร่ำรวยเด้อ กลับมาหาหลวงปู่
FC ที่ชมอยู่ขอให้รวยๆทุกคนเด้อจ้ะ
<laughs> นี่แหละคือตำนานหลวงปู่สวงเทวดาดินของเรา
ครับอ่ะคนที่เราจะจบไปก็ต้องขอบคุณพระอาจารย์มหาอุดมากเลยอาจารย์มีอะไรจะฝาก
จ้า ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยเด้อถ้าท่านผู้ดูก็ขออภัยพระอาจารย์ก็ได้แค่แนะนำในสิ่งที่ เคยได้เห็นได้ประสบการณ์จริง แต่ว่าผิดเพี้ยนอะไรก็ขอโทษขออภัยถ้าไม่ถูกต้องยังไงก็อย่าโจมตีกันขอให้ถือว่าเป็นธรรมะเป็นธรรมชาติ
ครับ
สิ่งที่รู้ก็พอรู้สิ่งที่ไม่รู้ก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
บางอย่างมันก็ไม่เหมือนกัน ก็เหมือนชีวิตเราเนี่ยไม่เที่ยง สังขารพวกเราก็ไม่เที่ยง เที่ยงคือความตายความตายไม่เที่ยงแน่นอน สัจจะตัวนี้
ให้พร
ก็ขอให้คุณยายคุณโยมที่เข้าดูเด้อ
ครับผมให้พรญาติโยมหน่อยพระอาจารย์
ก็ทุกท่านทุกคนถ้าต้องการจะมาเที่ยววัดขยุง วัดขยุงก็เปิดรับทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดข้าราชการใดๆ
อืม
ถ้าคุณโยมมาก็จะเจอพระอาจารย์คอยรดน้ำมนต์ให้อยู่ที่นี่ตลอดรออยู่ตาบรรดาคุณญาติคุณโยมทุกๆท่าน ทุกๆคน วันนี้ก็ขอ ให้คุณโยมจงมีแต่อายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ